ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความฝัน แต่เกิดจากการลงมือทำ จอห์น เลนนอน ตำนานดนตรีผู้ทรงอิทธิพลแห่งยุค ผู้ร่วมก่อตั้งวง The Beatles ที่เปลี่ยนโฉมหน้าดนตรีโลก เคยทิ้งข้อความอันทรงพลังไว้ว่า ฉันไม่เคยฝันถึงความสำเร็จ แต่ฉันทำงานหนักเพื่อมัน คำพูดนี้สะท้อนปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้ง ที่หลายคนมักเข้าใจผิดว่า ความสำเร็จมาจากการจินตนาการ หรือโชคชะตา ความจริงแล้ว ความฝันเปรียบเสมือนเมล็ดพืชที่ยังไม่ได้ถูกฝัง หากปราศจากดินแดนแห่งการกระทำมันจะไม่มีวันงอกงาม เลนนอนเองใช้ชีวิตพิสูจน์สิ่งนี้ ตั้งแต่วัยรุ่นที่ฝึกซ้อมกีตาร์จนนิ้วเจ็บ การแต่งเพลงนับพันเพลง การแสดงสดนับหมื่นครั้ง ทุกย่างก้าวคือแรงงาน ไม่ใช่ภาพฝัน พิคาโซเคยกล่าวว่า แรงบันดาลใจมีอยู่จริง แต่มันต้องพบคุณในขณะที่คุณกำลังทำงาน นี่คือความจริงที่ขัดกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่ เราถูกสอนให้ฝันให้ใหญ่ แต่กลับไม่ได้ถูกสอนให้ทำงานอย่างหนัก ความสำเร็จไม่ได้อยู่ในโลกแห่งจินตนาการ แต่อยู่ในโลกแห่งการปฏิบัติ เหมือนประติมากรที่ปั้นรูปปั้น เขาไม่ได้แค่นั่งจ้องก้อนดินเหนียว แล้วหวังว่ามันจะกลายเป็นผลงานศิลป์ เขาต้องใช้มือบีบ ปั้น ขัด ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะเห็นรูปร่างที่ต้องการ ความสำเร็จก็เช่นกัน มันเกิดจากการหยิบเครื่องมือขึ้นมาใช้งาน ไม่ใช่การจ้องมองมัน ดังคำกล่าวของเอดิสัน อัจฉริยะคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของแรงบันดาลใจ และ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของเหงือกแรง บทเรียนจากเลนนอนคือ หยุดรอคอยความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเองในความฝัน แต่จงสร้างมันด้วยสองมือของคุณ เพราะเส้นทางสู่ความยิ่งใหญ่ไม่ได้ปูด้วยความฝัน แต่ปูด้วยการลงมือทำในวันนี้